สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ อยู่กับปอยที่รถบ้านมือ2 MC99 ลำลูกกาคลอง 7 นะคะ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะไกลเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ ใครที่กำลังลังเลใจอยู่นะคะ รีบๆตัดสินใจเลยนะคะ รีบๆตัดสินใจนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นของเราพรุ่งนี้ก็สิ้นสุดเป็นวันสุดท้ายนั่นเองนะคะ สิ้นสุดเป็นวันสุดท้ายนะคะ หลายๆท่านกำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานนะคะ ขอแนะนำคันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น Black Edition ปี 2019 นะคะ ปี 2019 ลูกค้า คันนี้มีส่วนลดให้ 50,000 บาทเลยนะคะสำหรับเจ้า Black Edition คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของข้างหน้ารถกันดีกว่านะคะ นี่เลยนะคะ เข้ามาข้างในก็โอ้โหบอกเลยนะคะ นี่ค่ะลูกค้า สวยงามมากเลยนะคะ ไม่น้อยกว่าป้ายแดงจริงนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับกันได้นะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับกันได้ สีขาวเหลือ1คันนะคะ สีขาวเหลือ1คันนะคะ ใครที่มองหารถเอาไว้ใช้งานนะคะ รีบๆตัดสินใจนะพี่คะรีบๆตัดสินใจนะ เพราะว่าคันนี้ราคาถูกมากนะคะ 549,000 บาทวันนี้ไม่ขายค่ะ วันนี้ไม่ขายนะคะ จะขายให้ถูกกว่านี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบ Black Edition นะคะ สีขาวคันนี้ขาวมุกด้วยนะคะ ตัว E Black Edition กล้องมองหลังมีนะคะคันนี้เหลือราคาสุดพิเศษเลย 499,000 บาทค่ะ 499,000 บาท คุณลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะ กับเจ้า Black Edition บอกโหปี 2019 ด้วยนะคะ ในราคา 499,000 บาทนะคะ ถูกมากๆนะคะ คันนี้กรณีฟรีดาวน์จะผ่อนเดือนละ 1,215 บาท อันนี้ 72 งวดนะ แต่ถ้า 84 งวดจะผ่อนเดือนละ 9,467 บาทนั่นเอง เพจของเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้านะ เพราะว่านิสสันเขาเพจเขาจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้านี่นะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะ รุ่นปี ตั้งแต่ NP 300 มาเนี่ยเบาะเขาก็พัฒนาขึ้นนิดนึงนะคะ เขาก็จะฐานกว้างมาก นะคะ Black Edition ปี 2019 เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็น 6 สปีดนะคะ 2.5 163 แรงม้า เรียกได้ว่าแรงม้าคันนี้ดีทีเดียวนะคะ มาพร้อมด้วยปุ่ม Push Start นี้มาดูเลขไมล์คันนี้นะคะ ลูกค้า 2478 กิโลนะคะ นะคะดูหน้าร้านปอยไม่ได้โม้นะคะ ลูกค้าแต่อยากให้ลูกค้าเข้ามาชมจริง ๆนะคะ มาที่นี่ไม่ผิดหวังจริง ๆ นะ คิดจะซื้อรถมือสองให้คิดถึง MG99 นะคะ อันนี้หน้าร้านเราบอกเลขไมล์เท่าไหร่ค่างวดเท่าไหร่ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าอันนี้กรณีฟรีดาวน์นะ แต่สำหรับลูกค้าคนไหนที่บอกว่ามีงบดาวน์จริงๆก็สามารถวางเงินดาวน์ได้นะคะ การวางเงินดาวน์ก็จะดีนะ ค่างวดก็จะลดลงมานะคะ จะไม่ได้เหนื่อยเนาะนะคะ นี่เป็นไงคะ ถูกใจหลาย ๆ ท่านไหมเอ่ยสำหรับเจ้า Black Edition นะคะ รถที่ MC99 นะคะลูกค้า ถูกใจคันไหนรีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะเพราะโปรโมชั่นแบบนี้เรามีมาไม่บ่อยนะคะ ใกล้จะโค้งสุดท้ายเข้ามาทุกทีนะคะ ใครที่มองหารถเอาไว้ใช้งานสักคันนะคะ ราคา Black Edition ปี 2019 เหลือราคา 499,000 บาทค่ะ 499,000 บาท คุณฟังไม่ผิดแน่นอนราคาแบบนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะคะ กรณีฟรีดาวน์จะผ่อนเดือนละ 9,467 บาท อันนี้ 84 งวดนะคะ แต่ถ้า 72 งวดจะผ่อนเดือนละ 1215 บาทนะคะ เป็นไงคะ ถูกใจไหมนะคะ ถ้าถูกใจสามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์โทร 085 551 4545 ส่วน ID Line ค่ะ POYMC 123 นะคะ รถจอดอยู่ที่ MC99 ลำลูกกาเลียบคลอง 7 นะคะเรามีสินค้าหลากหลายนะคะสำหรับลูกค้าไม่ชอบนิสสันนะคะ ก็มีรุ่นอื่นๆเนาะนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดตรงกระดิ่งแล้วก็ Subscribe นะคะ เพราะว่าคลิปไหนมาใหม่ๆปอยก็จะลงอัปเดตให้ดูเนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ